สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูล่ะพี่น้อง หมานอีกแล้ว เนี่ย โอ้ย นางลม นางลมพี่น้อง สั้นๆ นี่ ช่อหนึ่ง
งาม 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 โอ้ สวยงาม
งามบ่ งามบ่
งาม งาม ป๊าด อ่อนๆ เลยดินี่
อ่อนๆ
ป๊าด ป๊าด ป๊าด
อ่อนๆ อ่อนๆ พี่น้อง
ป๊าด งามคักงามแน่ อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ งามคักงามแน่ ป๊าด ซ้อนนั่นแม่ โอ้ย
โอ้โห
มัน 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 พี่น้อง นี่
นี่
เตรียมถุงใส่ เตรียมถุงใส่ ไป
อันนี้ เอานี่ เอานี่
เอา เอา
เอา เอา
พี่เทิงพี่
เอาหมด เอาหมด
หมานคัก หมานคัก พี่เทิงพี่
พี่เทิงอีก
โอ้ย หมานจ้ะ หมาน
ไหนๆ ก็มาแล้ว โอ้ นี่จ้ะ อุ้ย เตรียมถุงใส่บัด
ไป เตรียมถุงใส่ พี่น้องเบิ่งโลด เตรียมถุงใส่จ้า ความหมาน ความสวย ความอลังการ หมานทุกวันจ้า สองสาวดาวรุ่ง หวน หวน ยัดใส่ถุงนะพี่น้อง ป๊าด ป๊าด มีแต่ดอกอ่อน
ๆ ดอกอ่อน
ๆ สนุกกินเห็ดนางรมพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ขึ้นคักขึ้นแน่ เอาให้เบิดเด้อ เอาให้เบิด
เอาไปให้พี่อุตสาเนี่ย
เออ เอาไปฝากหมู่ฝากพวกเฮาก็ได้
พี่อุตสา
เพิ่นอยากซิมเนาะ
ซิม
อยู่ใต้ถุงน้ำ
นี่เอาปะ
เอาให้เบิด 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 เอาให้เบิดจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นใหม่อีกจ้า มันมีดอกน้อยๆ เต็มขอน เออ ไป
ไม่เหลือค่ะ
หยิบเอา หยิบเอาอีกเนี่ย เอาน้อยๆ พุ่นๆ เถอะ มันหล่น มันหล่นมีอยู่บ่ บ่มี เบิดแล้วบ่ ฮะ เบิดแล้ว โอ้ย ได้เต็มถุงบาดนี้ เอาอีกนิดๆ หาเบิ่ง ใส่ เปิดถุงยามดูบัดนี้
ถุงยาม
โอ้
มันถึงมีดปาดมือ
บาดอยู่บ่
ปาด
โอ้ยเนาะ
ปาดมือเจ้าของฟ้าวล่ะ
ระวัง ระวัง ไปบัดนี้นี่ เอ้า
พี่น้องเอ้ย เอา เอา เอาแม่งเบิดหมด
โอ้ย เอาให้เบิด พวนน่ะสู้สาใจแฮง
เกลี้ยงค่ะ
พวน
ฟันเรียบแล้วค่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวปราบเห็ด
ปราบค่ะ มือปราบ
ตัวปราบเห็ดของจริง ไปเฮา ไป เต็มถุง